เก็บอะไรได้เก็บกดเก็บมันให้หมด <laughs> โอ้ยติดพงหญ้า เก็บเก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่ไหนอีกไหนอีกอยู่ไหนอีกไหนอีก นี่อีกหนึ่งฟองอีกหนึ่งฟองอยู่นี่มา อีกหนึ่งฟองอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งฟองอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีไหมมีไหมมีไหมใครมันสรรหามาซ่อนไว้ในนี้วะฮะตรงนี้มันเขตก่อสร้างนะเฮ้ยมีไหมมีไหมมาหาทุกซองเอ้ยอย่ามาขวางทางนี่นี่นี่เหมือนไข่มันสปอนขึ้นมาเองปะวะ <laughs> ไอพวก เอ็น พี ซี พวกนี้มันเห็นมันเดินไปเดินมามันมันมันไม่แย่งเราเก็บเลยนะเออก็เลยไม่รู้ว่ามันมันมันแข่งกับเราจริงไหมเนี่ย <laughs> เก็บไม่หมดเก็บไม่หมดโหดอกไม้นี่ก็เอาไปขายได้ด้วยนะเนี่ยโหล่ำซำบอกเลยบอกเลยว่าล่ำซำนะนะเก็บเก็บเก็บให้หมด เก็บให้หมดนี่ก็ได้แต่เดินไปเดินมานะ <laughs> สคริปต์มีแค่นี้เหรอ ไหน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 ตรงนี้มันเข้ามาในเมืองแล้ว สวัสดีครับ <laughs> เวลาเราคุย <laughs> เวลาไม่หยุดเดินนะเออแวะคุย <laughs> เราแม่งโคตรว่างไหนอ่ะนี่หมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยมีกี่